ข้อ32นะครับเป็นข้อสอบเข้าเตรียมอุดมนะครับเขาบอกว่าในแดงมีเงิน400นะครับ31ฐาน5นะครับส่วนในขาวนะครับมีเงิน47248ฐาน8นี่เงินในแดง อันนี้เงินในขาวเขาบอกว่าเขาทั้งสองจะมีเงินรวมกัน รวมนี่คือเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายบวก ใช่ไหม เท่าใดในระบบตัวเลขฐาน10เขาต้องการให้เป็นฐาน10ด้วยเราก็มาลองดูทีละตัวนะครับตัวแรกก็คือ4 0 0 3 1ฐาน5ครูทำให้กลายเป็นฐาน10โดยการกระจายนะครับมันคือ4คูณ5ยกกำลังอะไร1 2 3 4ยกกำลัง4 0ไม่คิดนะ บวกกับ3คูณ5ยกกำลังอะไร ยกกำลัง1บวกกับ1คูณ5ยกกำลัง0โอเคแบบนี้นะครับคิดเลข4 5ยกกำลัง4นะครับมีค่าเป็น625โอเคนะ บวกกับ5 3 15บวกกับ1ลองคิดเลขดูว่าได้เท่าไหร่นักเรียน คิดเลขออกมานะครับ ตัวนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ยตัวนี้เป็น 2,500 บวกกับ15แล้วบวกกับ1 2,500แล้วก็16 2516นะครับได้ออกมาแล้วนะตัวแรกโอเคมาดูตัวถัดมานะครับก็คือ4 7 2 4ฐาน8มันคือ4คูณ8ยกกำลัง1 2 3ยกกำลัง3บวกกับ7คูณ8ยกกำลัง2บวกกับ2คูณ8ยกกำลัง1บวกกับอะไรบวกกับ4คูณ8ยกกำลัง0โอเค มา ดูกันต่อนะครับ4คูณ8ยกกำลัง3 8ยกกำลัง3มีค่าเท่าไหร่เดี๋ยวลองขอแอบทดเลขหน่อยนะครับ8คูณ8คูณ8 8 8เป็น64โอเคป่ะแล้วก็ยังเหลือ8อีกตัวหนึ่งนะคูณ8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 3 2ใส่2ทด3 8 5 40 8 6 48 48แล้วก็49 50 51 มันคือ512นะครับคูณกับ4อ่ะเขียนแบบนี้ไปก่อน5 1 2โอเค บวกกับ7 8 8 64นะครับบวกกับ8 2 16อันนี้คิดไปเลยนะครับบวกกับ4อ่ะมาคิดเลขตัวนี้นะครับ4 2 8 4 1 4 4 5 20 7 3 21 7 4 28ใส่8ทด2 6 6 36 6 7 42 43 44นะครับ โอเคได้แบบนี้นะอ่ะมารวม กันดีกว่าตัวนี้ได้20ละ ตัวนี้รวมเป็นเท่าไหร่ได้8ได้เป็น6ได้เป็น4 4 6 8นะครับ อ่ะรวมตัวนี้ตัวสุดท้าย มันคือ8 4 0 2โอเคเอามาทำอะไรเอามารวมกันนะ8 2 16ใส่6ทด1อันนี้เป็น10บวกอีก1เป็น11ทดไป1อันนี้เป็น5อันนี้เป็น2 2 5 1 6นะครับ คิดเลขเยอะนิดนึงนะครับ โอเคก็ได้คำตอบออกมานะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ เขาต้องการอะไรเขาต้องการเอามาบวกกันถูกปะก็คือเอา4นะครับ0 0 3 1ฐาน5บวกกับ4 7 2 4ฐาน8นะครับตัวแรกได้เท่าไหร่ ได้เป็น2516ตัวที่2ก็เป็น2516เท่ากันเลยนะครับ6บวก6เป็น12ใส่2ทด1 1บวก1เป็น2บวกอีก1เป็น3นะครับอันนี้เป็น10ใส่0ทด1 4บวกอีก1เป็น5เป็น5032นะครับ5032ตอบข้ออะไรเอ่ยตอบข้อ3นะครับ